ดีค่ะงานก้าวหลานนะคะใหญ่แมว60 โลนะคะวันนี้60 โล ตุ้งเล็ก ตุ้งเล็ก8 5คูณ8นั้น30 โลนะคะ30 โลแล้วก็6คูณ8 6คูณ9
งงกับกูดิ
เดี๋ยวสักครู่ อันนี้ ไม่5คูณ8นะคะ ทั้งหมด60 โล5คูณ8 30 6คูณ9 30อันนี้6คูณ9นะคะ5คูณ8นะคะ สองตุ้งนั้นเซ็ตไปแล้วนะคะ
ลูกกับกูดิ
60 โล
และ
60 โล อันนี้6คูณ9นะคะ6คูณ9ตุ้งหนึ่ง15 โลนะคะเนี่ย6คูณ9
โอเคแป๊บนึงนะครับ
6คูณ9 15 โล ตุ้งหนึ่งใส่มา15 โลนะคะ5 โล10 15 15จึงมี6คูณ9 30นะคะ
วัด
5คูณ8 30เนี่ย8 6คูณ9นะนี่ที่แม่ปรับอยู่6คูณ9 6คูณ9นะคะไอ้นี่ ดีเราอยู่บอกเรานะคะ เหนื่อยอะไรหลบขึ้นเดินแย่ นี่ใส่โจ๊กนะคะใส่ข้าวต้มหมู ใส่ไข่ตุ้งเล็ก5คูณ8นะใส่ธรรมดานะคะ ตุ้ง12 บาท ตุ้งเล็ก5 บาท อันนี้ใส่ไข่ ใส่ความตุ้งเอาใส่ไข่นะคะ15 12 บาทนะคะ หล่อนถ้วยได้ถ้วย คือได้ปรับปากไว้บอกมันใส่หายนะคะ ช่วยกรอบแล้วก็ตักใส่เลย ถ้ามือเบลอแล้วทำยาก ต้องจุ่มน้ำ ปรับไม่ได้ไกลโป้ย แต่ว่ามือไม่เบลอปรับก็หลายวันนะ2 วัน 3 วัน 35 โลก็อย่างที่ก็วันหนึ่งหมดบางวันไม่หมด แต่วันไหนไม่กี่กลาน15 โลก็อย่ามาปรับหมดนะคะ แต่ไม่กี่กลานก็10 โล แล้วแต่ว่ามีอะไรทำไม่ทำแล้วนะคะ ตุ้งหนึ่งถึงโลนะคะ
สวัสดีจ้า
ถ้ามือไม่เบลนก็น่าปรับก็ได้ค่ะถ้ามือเบลนแล้วโอ้ยไม่กลาน แต่มันปรับไม่เคยเสร็จแล้วนะคะถึงลูก เสร็จแล้วนะคะถึงโล เดี๋ยวแม่จะเอาตุ้งใส่ขับในตุ้งนะคะ มันไม่ผ่านเวลายิบมันก็ยิบหาย อันนี้ ฮอกกุ้งเตานะคะ เนี่ยกึ่งโลปรับแล้วนะคะใส่ตุ้งใส่กลับในตุ้งเดิม นี่ปรับแล้วนะคะ กึ่งโล ปรับแล้วออกมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ กึ่งโล เวลายิบใจมันยิบง่ายมันไม่ผ่าน ตัวมัดยางไว้นะคะ งาน9 60 โลนะคะ ตีว่า3 วันปรับเล่นไปเดินไป